หัวหน้าเผ่าได้คนแรกครับผม เก็บตกนักโกะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้กัดสีอะไรครับผม
หางแหลมดำเขียวครับ
หางดำเขียวผมไม่ทันผม
เขียวหัว14ครับ
หัว14ครับผม
จูงดึงมาเรื่อยๆ
ครับผม เดี๋ยวตึงเองอันนี้ผลงาน
ใช้สมาธิหน่อยครับ
ครับผม
งานเก็บตกครับ
น้ำมันตี แล้วที่ตักไม่มีเหรอ เรา เฮ้ยผมครีมผมไปไหนวะ มีมาป่ะ
ไม่มีมา
เอาหาลองก่อนได้ไหม แปะวะ
ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
โอ้สบาย คุณดึงไว้เดี๋ยวผมยกให้
ยกสายรีดที่สายรีดสายรีดเนี่ย สายรีดดิยกสายรีดดิ
เออรู้นะ
ยิกรัว
ขอ
หางแหลมสีเขียวครับผม แน่นอน
โอเคขอชมหน้าด้วยโอเคครับคนที่สองนวัดเรามาถึง นาโกละ เล่นไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ หวานหวานไปให้มันลอยคอมาเลย
หวานเลยเนาะ
ครับผม
เปลี่ยนลอดช่องวัดเจดไปเลย
จัดไปจัดไป
ลอดช่องวัดเจดนะ
ก็บอกแล้วผมอ่ะเชื่อฝีมือระดับนี้กันอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนมันยังมีแรงกระโดดอยู่ให้มันลอยคอนเดี๋ยวผมไปคีบให้ เนี่ยผมจัดการให้ไม่เป็นไร เอามันก่อน เอามันมาพิงไว้ โอเคครับผม
อีกเลย โอเค กลืนเลยไหม กลืนเลยไหม
ครับผม ลงมาเลยครับผม
ลงไปแล้วนะฮะ ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ
จับให้มั่นครับผม มาเรามาโชว์ตัวกันครับ
ตาก็ไม่ค่อยดี
โอเคดำหางเหลืองครับผม
ดำหางเหลืองครับ
สุดยอดครับผม
1.4 ครับผม
โอเค